บ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮาเลยนะครับ วิถีชีวิตเชฟบ้านป่า
เฮ้ยบ้านเฮาสิสมัยเฮาไหน บ้านเฮาต้อง ยิ่งใหญ่กว่านี้
บ้านเฮาต้องยิงไงเนาะ
แม่น
ครับ ปลาดุกนาใส่งามๆเลยครับเนี่ย มาแล้วครับ เอฟ ซี ใช้เบ็ด ใส่เบ็ดน้ำ ทีมงานเชฟ
ใจเนาะแต่พวกนี้
นี่
เออผักกระแยง
ผักกระแยงหอมๆเลย
หอมเลย
อีกรอบครับนี่ผักกระแยงปิดท้ายครับ ไอ้ครับวันนี้ ใส่เบ็ดครับทีมงานเชฟบ้านป่า เออ มันหมานครับวันนี้ หากินเขากลางทงหน้าครับ ครั้งแรกของฤดูกาลครับ ปีนี้ปลาไม่ค่อยหลายนะครับ น้ำมาซานะครับ นี่ปลายตีนบานครับตัวนี้ เอามา สร้างโจครับ ติ๊กหน่อยรถไถซิ่งกำลังตามมาครับ เออบรรยากาศ กำลังสีคำครับ แม่บ่ได้หรอกบ่ได้หรอก เพิ่นมาสั่งอะไรเพิ่นคือสั่งเฮาไว้แท้
ไอ้แบ่งตั้งสองโล
บ่
เออ
โอ้หมานึกเขาละ มาหอนไม้แล้วครับ กะชิแบ่งกันโซนกันไปนะครับผู้ใดมักมองใดก็ เลือกเอาครับ มักไผมักมัน
อยู่นี่มันมันมันบ่อนตุ่มตุ่ม
ปลานะ
แม่น
โอ้ มันมัน
อยู่แห้ง
ปลาอยู่นี่เลย
เออ มันบ่อนอัน อันทับเป็นเขานกไปเลย
โอ้เขานก
เออทุบน้ำบ่ทัน
จะเอาให้ได้ได้มั้งมันนี่
ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่ง
อืม
เดี๋ยวเอาให้เบิ่งเลย
ถ้ารุ่นตอนตอนมายามถ้ารุ่นตอนมายาม นี่ขออย่าใส่ในสาได้บ่นี่สาให้นี่
ใส่เลย แต่ว่าเบ็ดตรงขั้นสำแขนนี่
เป็นยัง
ปลาโตสำขาโอ่งอยู่ดิ
สาทางโจรมานี่
โมเมน
เอาครับ ไปครับ
นี่ดี
ถ้ารุ่นตอนไปยามมาเลยครับ มาแล้วครับตัวแรกครับตัวแรก นี่คันเบ็ด นมๆนั่นนี่ครับปลาดุกสิครับ เสร็จแล้ว มาดิ นี่ครับ ปลาดุกใสงามๆครับ ยางกลับหลังเลยครับนี่ ลองยามมึง ชี้หาหลังครับ แต้มหนึ่งแล้วครับ จัดไปครับ แต้มที่สองมาอีกแล้วครับ นี่ปลาดุกครับปลาดุก ปลาดุกไซส์งามๆครับ นี่ครับเอา ปลดก่อนครับมันถีรุด มาอีกแล้วครับปลาดุกแต้มที่สามครับ อ๋อตัวนี้มีห้อยงูมากัดนะครับ ปลาดุกไซส์งามๆมาอีกแล้วครับ อ๋อพอได้ต้มใส่ผักกระแยงครับ มื้อนี้ มันโตกับสิบได้ทายนะครับ นี่ครับ เอาอยู่แล้วครับตัวนี้ น่าจะเป็นปลาดุกคือเก่าครับ เห็นไหมล่ะ เนาะปลาคอหน่อย ปลาคอหน่อยครับตัวนี้ ไปครับตัวต่อไป อืม เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาดุก กินดีแห้ง ปลาดุกอีกแล้วครับพี่ มาเด้อพี่น้อง อืม นี่ครับ ปลาดุกนาใส่งามๆเลยครับนี่ มาแล้วครับ เอฟ ซี ใส่เบ็ดน้ำ ทีมงานเชฟบ้านป่าครับ พอได้ต้มนี่แล้วครับ ไปครับตัวต่อไป เอาอีกแล้ว เอฟ ซี เอ้ย นี่เป็นปลาดุกอีกคือเก่านะ ขึ้นมา นี่ ปลาดุกอีกคือเก่าครับ อ่ะหมานหมานครับ จัดไปครับ รอบแรกครับรอบแรกนี่ โอ้ปลาดุกหลายตัวแล้วไปครับ นี่ครับผลงานรอบแรกครับ พอได้ต้มครับ ไปครับหาต้มปลากินข้าวแรกครับทีมงานถ้าอยู่เที่ยงนะครับ ไปเบิ่งผลงานของทีมงานนะครับผู้ใดสิได้น้อยได้หลายกว่ากันครับ เบ็ดก็เพื่อ สี่สิบห้าสิบหลังครับมื้อนี้ เอาสร้างโจ้ให้ปลายามมารอบแรก
น้ำบวกว่า
ปลาดุกตัวหนึ่ง
โอ้ สอง สามสามตัวค่าแต่คอนเทนต์คือกัน
หลุด
เออเศร้าไปรุดมือ
ปลาดุกสองตัว
สองตัว
ชีพจอนนี่
เปิดเปิดเปิดมาเปิด
เมื่อเขาชีพจอนเนี่ย
มึงหยามจะหลอกจอน
รอบเดียว
มึงก็เกินไป
เบ็ดหาสิบลังทำกัน
โอ
ตายเบ็ดข่อย้
ย กูสองตัวหนึ่ง
เบ็ดข่อยจักหลังวะ
กลัวมันหยามมาแล้วสามรอบแล้ว
ผลงานเชฟจอน
ไปพร้อมกันกลับพร้อมกันเนาะ
<laughs> ปลาดุกสิบตัว
มึงก็เกินไป
นี่นะยามเบ็ด
เฮ้ย
มึงมีค่าถ่ายยังอยู่บ่
ก็บ่มีบ่มีหรอกมัน
มันมีของ
หมาล้วนๆละ
มีของได้เหรอ
ความตั้งใจอ่ะ
เอาไง
เกินไป
เอา
เอาใส่เดือนไหมล่ะมันนี่
เอามาอยู่หุ่นเอาไปเอา เอาบรรยากาศเขาก็สิมาต้มปลากินนะครับ ผู้ละคนเพิ่นก็ว่าสิพยายามอีกรอบนะครับ มุ้ยปลาออกมาต้มเอามุ้ยปลาออกต้มซอยหมูเนาะ เลยเลยประกาศกินเขาแล้วหมู
ไปกินน้ำมูเหรอ
<laughs> ก็เลยว่าสิพยายามอีกรอบเพราะเดี๋ยวมาตืมหมูครับ
อันนี้อันนี้ อันนี้มันยางได้ยางหลบ อันนี้ยางจับหลอกเลย
เอาเขาก็สิมาต้มปลากินอยู่เถียงทางโจยนะ
ไอ้ติ๊กเดี๋ยวไปติ๊กเนี่ยไอ้ติ๊ก
พยายาม ไปไกลๆ
เอาทีมงานเขาก็เริ่ม
เต้นใส่ตาเนาะโจ
ทยอยกันมาเถียงนะครับเขาก็สินี่ปิ้งปลาดุกไง
เต้นตำตาเลย ปล่อยมัน
ตัวนี้เขาปิ้งแล้ว เขาปิ้งครับเอา
ปลาปลาอย่างปลาดุกอย่าง
ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกขั้นซิ่งมั้ปลาดุกอุยมั้ เอ้าใหญ่แห้งตัวนี้
อุ้ย
เออ ทีมงานครับเออมันนี้ กินเขากลางทุ่งนาครับ
มันหายอยู่หน้าคือเก่า
มาครับมา
เอา จีบหอยไปก่อนครับตัวนี้ <laughs> พูนนี่ประมาณ
เป็นประมาณทำไมเข้าไปไปนำ ทีมค่อยถ่า
เแก้วแก้วที่ล่ะมีแก้ว
เขาก็จะต้มปลานะครับวันนี้
เรานี่ไหม
ไผล่ะพระแซ่เรา เร็วเร็ว
มันเบิ่งเบิ่งกระสั่งกับปลาเลย <laughs> แนวค้างปลาเลย
เดี๋ยวไปยามเป็ดก่อน ฮะ เศร้าหลังมูหันท่านนายยามอยู่ไปใส่ได้นั่น
ไม่มีตายเลย
อีกน้อย
อืม
ข้าวเดียวเศร้าหลัง
โอ้บอกหอยโอ้ยขังหอยบอกหอย
ห้าเด็กไปแล้ว
มีแนวขัง
ตายเป็นได
ต่อไป
อืม เออ
โอ้ไม่ได้ละ
ครับเปียกกับผักกระแยงหอมๆเลยบัด
บอกปากดีดีบอก แจ็คมือดอก อย่างนี้
โอ้มีหอดมะเขือเทศวะ
ไปเฮ็ดไปเลย
เออ เกิดอยู่กลางทุ่งนาเนาะ
พริกพริกเดี๋ยวทูบเร็วพริก
ทุบแล้วเอาพริก ต่างจั่วกำลังคั่วปลาครับเฮาก็สิต้มน้ำทานะครับ
อันนี้บ่ใส่
อืม
เฮ้ยกวนเบิดบ่ มีคนมากินใส่ปลาบ่
บัว
เดือนกินที่
ใส่ปลาไม่ได้กี่กระเดือน จงไว้แน่ไอ้
ที่รุดเพิ่นมากินอยู่ใส่ปลาเนี่ย
โอ้ครับ
ก็กินต้มปิ้งบ่พอยังไงก็บ่เนี่ย
ต้มไว้ตัวเลยบ่ ย่างบ่
นี่บุฮุงตำอยู่นี่
บ่มี
อืม
ต้มสดน้ำซื่อๆ
เอดีเลยกินมาเบิดปลาเห่ามันนี่ จะหนักเลย
อู้ ลงน้ำซะเนาะ
ขันมันตกโลกสาเจ้าไปงุ้มมาเลยไอ้เปลือกมา
นั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวเนาะ
นี่เพียงอย่างนี้
หัวจีไข่ครับ อยู่ทงอยู่ทาก็มีหัวจีไข่
ปลาปลาอ่อนปลาหน่อยเด้อ
มันใส่สร้างโจเด้อรักสร้างโจเด้อสร้างรักมันใครเด้อ เออเอาเลย
มันเป็นหัวที่ไข่อยู่บ่พูนพูนกอพูน
เงี้ยเนาะ
ขอกับไม่ใช่มืด
เขาก็มีมืดเลยละ สร้างโจสินอนแล้วเนาะ
น้อยก้นสุดๆ
ปลาซิวแถวสิเต้นขึ้นมาเล่นน้ำบ่ได้ดิ
สิบแปดเด้อสิบแปดวันศุกร์เด้อหมอลำเด้อ
มามามา
ฝ่าวขั้วฝ่าวขั้วหมอมันเดือดแล้วนึง
วัดกันทะล่มเด้อ
พอแล้วแล้วตัวนี้บ่เกี่ยวตัว
เห็นบ่ล่ะ
โคดิ
พี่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 
ไม่เดือดเลย
ตัวนี้
อืม
ตัวนี้ไปย่างตัวนี้ไปย่าง
รู้เลยป่ะ
เอาลงเลยลงเลย
นี่จะว่าเชฟจอน
อะไรไอ้
หมอลำกันทะล่มวะ
โอ้ค่อยเลิกเที่ยวแล้ว
ฮะ
เลิกเที่ยวแล้ว
นี่ นี่สิเกิดเป็นยังไงคน เกิดมาเป็นคน แต่สิได้ไปบวชคนตัว นี่ตอนไหน
ไม่สิไปเป็นไอ้นักธรรม นักตื่นธรรม
มาเลยครับ เอฟ ซี คนที่ อยู่ไกลบ้าน กลับมา
ล้างในห้องน้ำ
กินต้มปลา
บ้านเราเป็นตามบ้านเรา
บ้านเฮา บ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮาเลยนะครับ วิถีชีวิตเชฟบ้านป่า
เฮ้ยบ้านห้องสิสมัยห้องไหน
เออ
บ้านห้องต้อง ยิ่งใหญ่กว่านี้
บ้านเฮาต้องยิงไงเนาะ
แมน
ยังไงแบบใด
มันสิซ้ำหนียังไง
อืมมันต้อง
ต้องโต๊ะผู้ใดนี่ต้องโต๊ะผู้ใด เอาหัวมันนี่ เดี๋ยวส่งให้นี่เด้อ
บอกมันเหลือหมองใส่
เอานี่ครับ
เจ็บตัวน้ำเหลือหมองใส่บ่
แมน มันจะเลือกหาแตะมองได้มีห้อยปลาขึ้นมาจิบน้ำ
ห้อยปลาย
อืม
นี่ดิไฟ
หอมแห้งเว้ยปลาไหม้นี่
อืม
ปลาคอไหม้ครับผม
ปลาไม่แต่เขาเก่าอยู่เพราะว่าเขาไม่มันเกี่ยว
ครับผม
เขาไม่ปลามัน
แมน
แต่ว่า
เขาไม่มันเกี่ยวเด้
อืมเก็บแต่เขาก็ยังแปะ
มีแต่เขาไว้ที่แปะ
แต่ว่า
ไอ้ ก็คิดดีบ่ได้เนาะแต่บ่กินข้าวนำหมู่
นี่
เออพักกระแยง
ผักกระแยงหอมๆเลย
หอมเลย
อีกรอบครับนี่ผักกระแยงปิดท้ายครับ
ว่าน้องเอ้ยเขาเขาเกิดสิหาไปกินบ่
ตอนนี้ยังเป็นปิ่งปลาคือเก่าครับ
พยายามเอาให้มันเข้าใจ
ปลาคอกับปลาดุก
ผู้ใดมากอ่ะมีรอบหลังนะ
แล้วมันก็
รอบหลังรอบหลัง
เข้าใจมันก่อนนับแรกเข้าใจมันก่อน
รอบหลังมาอีก
คน
รอบดึกรอบดึก
อย่างเขาก็บ่เข้าใจเขาคือกัน
เออวันนี้จัดเต็มเลย
ข้อยก็บ่ฮู้คือกันข้อยก็บอกว่า
แค่คนเข้าใจแต่คนเฮาบ่ได้เด้เนาะติเนาะ
เออมีพริกผงเนาะโหยเนาะ
บ่ได้แล้วไอ้
ทุกคนก็ต้องเข้าใจเฮานำคือกัน
ตัวปานนี้
หอมพักกระแยง
สิมาเทียแก้
หนึ่งสองสามอึ๊บอึ๊บ
เดือดลงสาบัดนี้
น่ะเห็นบ่ อึ๊บ
เฮ็ดแซ
ไปเลย่
บๆเตรียมหากิน เอาละบ่
เอาเอามามามา หิวเข่าละ
ใหม่
ปาด
โอ้ยหอมโอ้ย
สุดยอด
หอมมากระแยงแห้ง
ขะแยงภาษาภาษาไหนภาษาไทยอื่นยังก็
โอ้ย
ขะแยง
ขะแยง
ภาษาลาวเลย
ขะแยง้
โอ ย
เออ
โอ้ยหอมพักกันแย่ไง
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดมาเอฟซี
บ่ได้ใส่
อืม
โอ้ย
บ่ได้
นี่ล่ะ
ยังไงตะปูตะปูปัก
เสีย
มามาใส่ที่ละนี่
หิวออกแล้ว
เดี๋ยวแกฟ้องเดี๋ยวจะฟ้อง
ตักใส่
นี่เอาปิ่งปลามาอีกแล้วครับ
เอา
ตักใส่
อันนี้เสียบุตรเพิ่นใส่มา
ปลาดุกตัวใหญ่ๆออกมา
ตัวนี้
อ๋อตักตัก
มาตักด้วยมันนี่โอเค
ปลามา
กินข้าววันนี้
เออ ปลาดุก
เออ
เพิ่นนั่นบ่ได้ใส่ใส่ดอกเพิ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ปลาดุกปลาดุก
นน่ะ
เอ้ย
เพิ่นลูกอ่าว
ปลาดุกอ่าว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ว้า โอ้ย
เออ เอามาครับกินข้าวนำกันเด้อบาดนี้เด้อพี่น้องเอ้ย
อู้มันหอนโอ้ยแม่นเนาะ
ทีมงานเรา ใส่เบ็ด
มื้อนี้มาบ่ได้ใส่บ่ดอกก็ให้ จี้หอยบ่จี้หอย
ต้มปลาเอ้ยจี้ไป
เอานี่เอาเอาย้ำไปผุดเออ ผุดเนาะแจ้งกลับแล้วบ่
เฮ้ยเขา
เออเอาโซ่คำเขาปั่นเขาไง
พุด
เดี๋ยวอุ่นมาเลย
บ่แล้ว
พุด
ผมก็หาใหญ่เพิ่นดอก
แป้งกลับแล้วบ่
บ่ครับ
เอาบ่
อืมโอ้เสียแรงเพิ่นดอกนี่เพิ่นมาเพิ่นเอาเขามาให้กินว่าซั่น
เออเนาะว่าพี่
โอ้ยกินข้าวสาร
โอ้ย
เออเนาะว่าพี่กัน
โอ้ยกินข้าวสารเหนื่อยแห้ง
นะ
เสียกรุงเทพหนึ่งเองเนี่ยนี่
เออได้สีออกมาพี่
ว้า
โอ้ยเพิ่นว่าของแต่เอง
อ๋อ
ลุงเจ้าของนี่ล่ะว่า
ไอ้แบงบ่
โอ้ยคักขึ้นเด้อนี่เพิ่นว่าเดี๋ยวเฮ็ดให้เพิ่นว่าเอาหนุ่มๆเพิ่นว่า
โอ้
บ่ได้อุ่นเปล่า
คือก็บ่ได้อุ่น
เอาตัวนี้ใส่นอจังหน่อยเนาะ
แม่แม่
โอ้เขาบ่ได้อุ่น
แข็ง
ต้อง
ซื่อเขาแล้วหนุ่มอยู่หนุ่มแบบหนุ่มเลย
เอาใส่ทางเดียวเด้อ แบบแบบเอา
ซ่อนซ่อน
คนก็เหยก็หอยนะ
พี่ซ่อนเนี่ย
นี่
ตัวใดหลังมาไหมเอาเซ่
เออเอาไปเลย
เซ่น้ำห้อนแล้ว
ขออีกขั้นหนึ่งเนี่ย อือ เอาเสีย
เอา
อย่างหน่อยมันถึงก็หอนแน่เนาะเอาละบ่
ปิ้งปลาปิ้งปลา
มันเป็นแบบ
เอานี่จานเอา
ไผ ไผมักนัวก็ฟังกันเด้อ
จานไปลอง
ไผมักนี่ผู้นี้มักนัวซั่นนี่
มันบ่นัวเนาะ
มักไผมันนะ
จริงหน่อยสดด้วย
เอานี่
นี่นี่น้ำมันจริงๆนะ
อืม
บรรยากาศใช้เบ็ด
อืม
ทุ่งนา
แซ่บเว้ยตัวนี้บัดนี้
เฮ้ยสุดยอด
หรือ
หากินไหนบ่ได้
จานลองจานลองเลย
จานล่อง
พี่พี่พี่
จานล่อง โอ้
มากินนั่นบ่เคยไหมมันก็บ่แม่นเด้
มามา มามามา
ยัง
มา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 
เอาครับ
อยากใช้ชีวิตแบบโง่ๆโดยไม่ต้องคิดอะไร
จำเจียวเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อืม
บุยา
ไปวันมัน
เออ
บู
ชู
อืม
โอเค
อ้าว
นัวแห้ง
อืม
ห่อน
ยอด โอ้ยเจียวกู
อืม ขอโทษหลายๆเลยพี่น้องนะ
โหดหลายๆเลยพี่น้อง หมอแห่
เดี๋ยวมันตรงนี้
ใส่เบ็ดมาใหม่ๆขี่ก็เดือนก็บ่ได้ออก
มันเพิ่นว่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เพิ่นว่าแม่นบ่เอามาทงมาทาเพิ่นว่าบ่ล้างให้ให้ร้อนเด้เพิ่นว่า
อืมเอาใส่ถ้วยวะ
แก้วปึงแก้วปึงเพิ่นว่าแม่น
ใส่ถ้วยหรือสดสดเอง
สวยๆสดเองก็สิเสียบอยู่ อืม อืม โอ้ยเมื่อไดมา สุดยอดนี่ครับ
อูมามิ
ตากล้องหิวข้าวบ่ มามามา
อดเอาดอก
เออเดี๋ยวปลาดุกเพิ่นเด้ออย่าไปบายปลาดุกเพิ่นเด้อ โอ้โห
อืมเป็นกองหนึ่งมันบ่เลย
อ่ะ ปิ่งปิ่ง
ลืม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 
ปิ่งปลาดุกนาครับเออ
กองหางมันมา
นี่ครับ
อืม นี่ยงอยากเลยว่าเบียกเนี่ย
เออ ข้าวเหนียว
ยกท้อ
มันก็หวานครับ
อยู่
หอนๆเลย
มืนบ่เบานำก็อย่าว่าเด้อ ตามแข็ง
เป็นไง
ข้าวเหนียว